รักแล้วไม่เตือนนี่คือรักสปอย เตือนแล้วไม่จำจึงถูกทำโทษ
CGN Thai.
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life at CGN Thai กับผมอาจารย์บรรพตเมฆสถาพรกุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสิบสี่ ในหัวข้อเตือนก่อนตีมีพระเจ้าเท่านั้นที่ยุติธรรม
เอเสเคียลบทที่สิบเก้า ข้อหนึ่งถึงสิบสี่
ส่วนเจ้าจงเปล่งเสียงร้องบทเพลงคร่ำครวญเรื่องเจ้านายทั้งหลายของอิสราเอลกล่าวว่า แม่ของเจ้าช่างเหมือนสิงโตตัวเมียที่อยู่ท่ามกลางพวกสิงโตเสียจริงๆ นางนอนอยู่ท่ามกลางพวกสิงโตหนุ่มและเลี้ยงดูลูกๆของนาง นางเลี้ยงลูกสิงโตตัวหนึ่งให้เติบโตขึ้นมันกลายเป็นสิงโตหนุ่ม มันฝึกหัดจับเหยื่อและมันกัดกินคนบรรดาประชาชาติได้ยินเรื่องของมัน มันถูกจับได้ในหลุมพรางของพวกเขา พวกเขาเอาขอเกี่ยวมันนำมายังแผ่นดินอียิปต์ เมื่อนางเห็นว่าคอยนานแล้วและความหวังของนางหมดไป นางก็เอาลูกมาอีกตัวหนึ่งเลี้ยงมันให้เป็นสิงโตหนุ่ม มันไปไปมามาท่ามกลางพวกสิงโต และมันกลายเป็นสิงโตหนุ่ม และมันฝึกหัดจับเหยื่อมันกัดกินคน มันข่มขืนหญิงม่ายทั้งหลายของเขา และทำให้เมืองทั้งหลายของพวกเขาร้างเปล่า แผ่นดินและผู้ที่อยู่ในนั้นก็ครั่นครามเมื่อได้ยินเสียงคำรามของมัน แล้วบรรดาประชาชาติรอบๆก็ต่อสู้มันจากแว่นแคว้นทั้งหมด เขาทั้งหลายกางข่ายออกคลุมมันมันก็ถูกจับอยู่ในหลุมพรางของพวกเขาพวกเขาเอาขอเกี่ยวมันไปขังไว้ในกรง และนำมันมายังกษัตริย์บาบิโลนนำมันไว้ในที่กำบังแข็งแกร่งเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงของมันอีกบนภูเขาแห่งอิสราเอล แม่ของเจ้าเหมือนเถาองุ่นอยู่ในสวนองุ่นเอามาปลูกไว้ริมน้ำมีผลดกและมีแขนงมากมายเพราะมีน้ำบริบูรณ์ แขนงที่แข็งแรงมากกลายเป็นคทาของผู้ครอบครอง มันชูขึ้นสูงท่ามกลางแขนงที่หนาทึบ ใครๆก็เห็นความสูงเด่นของมันทั้งแขนงมากมายของมัน แต่ว่ามันถูกถอนออกด้วยความโกรธ ถูกโยนทิ้งลงบนพื้นดินลมตะวันออกทำให้มันเหี่ยวไป ผลของมันถูกเด็ดออกไปหมด แขนงที่แข็งแรงมากก็เหี่ยวไป ไฟก็ไหม้มันเสีย บัดนี้มันถูกถอนไปปลูกในถิ่นทุรกันดาร ในแผ่นดินที่แห้งแล้งและกันดารน้ำ ไฟออกมาจากแขนงนั้น เผาผลาญแขนงอื่นๆและผลจนหมด ไม่มีแขนงที่แข็งแรงมากเหลืออยู่บนต้นอีกเลย ไม่มีคทาสำหรับผู้ครอบครอง นี่เป็นบทเพลงคร่ำครวญที่ใช้สำหรับการคร่ำครวญ
ในพระธรรมตอนนี้พระเจ้าได้ให้เอเสเคียลได้กล่าวกับอิสราเอลว่าจงเปล่งเสียงร้องคร่ำครวญถึงเจ้านายของอิสราเอล อันนี้เป็นสิ่งที่จะเตือนให้กับอิสราเอลทั้งหลายเนี่ยให้รู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระเจ้าได้ใช้ภาพของสิงห์หนุ่มเพื่อเป็นการเปรียบเทียบถึงกษัตริย์องค์ท้ายๆของอาณาจักรยูดาห์ตอนใต้ ซึ่งถ้าเราจะเข้าใจพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไปศึกษาดูในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์ แต่อย่างไรก็ตามก็จะนำมาอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจ สิงห์หนุ่มตัวแรกเล็งถึงเยโฮอาหาสซึ่งเป็นโอรสของโยสิยาพระองค์อายุ ยี่สิบสาม พรรษาขึ้นครองราชย์ในเยรูซาเล็มได้เพียง สาม เดือนเท่านั้น แต่ว่าเยโฮอาหาสได้ทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า จึงทำให้ฟาโรห์เนโคจับพระองค์ไว้ และฟาโรห์ก็เลือกเอลียาคิม โอรสของโยสิยา ให้เปลี่ยนชื่อเป็นเยโฮยาคิม ขึ้นครองราชย์แทน เยโฮอาหาสถูกนำตัวไปยังอียิปต์แล้วสิ้นพระชนม์ที่นั่น แล้วก็มีภาพของสิงห์หนุ่มอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอาจจะหมายถึงเยโฮยาคีน หรือเสเดคียา ซึ่งทั้งสองก็ทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าเช่นเดียวกัน และในที่สุดทั้งสองก็ถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลน อีกภาพหนึ่งที่พระเจ้าใช้ก็คือภาพของเถาองุ่นที่เกิดผลแต่ถูกถอนรากและกิ่งก้านก็ถูกไฟเผา เถาองุ่นที่เหลือถูกปลูกไว้ในถิ่นทุรกันดาร นั่นก็คือการตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ดังนั้นนี่จึงเป็นบทเพลงคร่ำครวญสำหรับอาณาจักรยูดาห์สำหรับอนาคตที่จะมาในไม่ช้า เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงรักและห่วงใยคนอิสราเอล และพยายามเตือนแล้วเตือนอีกให้พวกเขาเนี่ยที่จะกลับใจใหม่ แต่เราพบว่ากษัตริย์องค์ท้ายๆของอาณาจักรยูดาห์ตอนใต้ก็ทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า และนั่นแหละก็เป็นเหตุให้พระเจ้าต้องตีสอนต้องลงโทษให้เขาต้องตกเป็นเชลยที่บาบิโลน นี่คือการที่พระเจ้าได้ทรงเตือนก่อนที่จะถูกลงโทษ นี่คือความรักของพระเจ้าที่ไม่ได้เป็นรักสปอยที่ไม่ได้ปล่อยให้ทำชั่วโดยไม่มีการเตือน แต่พระเจ้าทรงรักและห่วงใยคนอิสราเอลอยู่เสมอ เรามีบทเรียนที่สามารถเรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้ได้หกประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง พระเจ้าทรงเตือนก่อนที่จะตีก่อนพิพากษาลงโทษ นี่แหละคือความรักของพระเจ้า เราเห็นนะครับว่าใครก็ตามที่มีความรักเขาจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเตือนบุคคลนั้นเป็นที่รัก ให้รู้ว่ากำลังทำผิดความบาป ให้รู้กำลัง ทำสิ่งไม่ดีทำสิ่งชั่วต่างๆพ่อแม่เช่นเดียวกันเมื่อเห็นลูกทำผิดทำบาปพ่อแม่ก็จะเตือนก่อนที่จะตีก่อนที่จะลงโทษนี่คือความรักเป็นความรักที่พิสูจน์ให้เห็นด้วยการกระทำเป็นความรักที่พระเจ้ากระทำให้คนอิสราเอลอย่างไรพระองค์ก็พร้อมที่จะกระทำให้กับพวกเราในยุคปัจจุบันเช่นเดียวกัน สอง การเตือนล่วงหน้าจึงเป็นโอกาสที่จะกลับใจใหม่ไม่ถูกลงโทษใครก็ตามที่เริ่มที่จะทำผิดทำบาปเมื่อได้รับการเตือนนี่คือโอกาสที่เขาจะกลับใจใหม่ที่เขาจะละทิ้งความชั่วเขาจะไม่ไปต่อเขาจะไม่ก้าวลงไปในความผิดบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นแล้วเขาจะถูกลงโทษงั้นภาพของอิสราเอลที่ทำผิดบาปและถูกลงโทษจึงเป็นอุทาหรณ์ที่สอนใจเราทั้งหลายให้เราระมัดระวังเมื่อพระเจ้าเตือนให้รีบสารภาพและกลับใจก่อนที่จะถูกลงโทษ สาม การทำชั่วในสายพระเนตรพระเจ้าจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเจ้าต้องลงโทษและนี่แหละคือความยุติธรรมของพระเจ้านี่คือความยุติธรรมที่พระเจ้าสำแดงออกพระเจ้าทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมใครก็ตามที่ทำผิดทำบาปจะต้องถูกลงโทษค่าจ้างความบาปคือความตายงั้นพระเจ้าทรงไว้ซึ่งความรักที่พร้อมจะให้อภัยคนที่กลับใจใหม่ขณะเดียวกันพระองค์ก็เป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมที่พร้อมจะลงโทษคนที่ไม่ยอมกลับใจใหม่อย่างดื้อดึงฝ่าฝืนการเตือนของพระเจ้าข้อที่สี่พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่เชื่อ ที่จะตีสอนผู้เชื่อและนี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกคนแต่ถึงนั้นก็ตามต่อให้พระเจ้าใช้คนที่ไม่เชื่อเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือของพระเจ้าแต่สุดท้ายคนที่ไม่เชื่อนั้นก็ถูกลงโทษจากความผิดบาปเขาเช่นเดียวกันในที่นี้เราเห็นนะจากบาบิโลนที่ยิ่งใหญ่ก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือที่ลงโทษอิสราเอลแต่สุดท้ายพระเจ้าก็ลงโทษบาบิโลนที่ไม่ยอมกลับใจใหม่ไม่ยอมเชื่อวางใจในพระเจ้าเช่นเดียวกันข้อที่ห้าเมื่อพระเจ้าทรงอวยพรให้เกิดผล เราต้องสำนึกในพระคุณของพระเจ้าการเกิดผลเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าอวยพรเมื่อประชากรของพระเจ้านั้นได้เชื่อวางใจในพระองค์เคารพยำเกรงพระเจ้าดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าการอวยพรก็จะเกิดขึ้นการเกิดผลก็จะเกิดขึ้นแต่เมื่อไรก็ตามไม่เชื่อดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระองค์ก็จะลงโทษการเกิดผลก็กลายเป็นความกันดารแห้งแล้งเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยของอิสราเอลข้อที่หกพระเจ้าสามารถเปลี่ยนการคร่ำครวญเป็นความชื่นชมยินดีเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าพระองค์ทรงเปลี่ยนการคร่ำครวญ ถึงแม้ว่าบทนี้จะเป็นบทแห่งการคร่ำครวญก็สามารถเปลี่ยนเป็นความชื่นชมยินดีได้เมื่อเขากลับใจใหม่เมื่อเขากลับมาหาพระเจ้า เมื่อเขาได้สำนึกในพระคุณความรักของพระเจ้าขอเราที่จะสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยทุกๆคนในโลกนี้ปรารถนาให้ทุกคนนั้นได้กลับใจใหม่เชื่อวางใจในพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศไปพระองค์ทรงเตือนทุกคนที่กำลังทำผิดทำบาปก็ขอให้เรานั้นได้รับการเตือนจากพระเจ้าและรีบกลับใจใหม่เพื่อจะไม่ถูกลงโทษจากพระองค์จึงขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอฝากคำถามชวนคิดให้กับทุกคนนะครับว่าเวลานี้คุณกำลังรอให้พระเจ้าตีคุณอยู่หรือเปล่า หรือคุณพร้อมที่จะรับการเตือนจากพระเจ้าแล้วหรือยัง ถ้ามีคำตอบใดๆก็ขอเชิญแชร์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อจะเป็นพระพรให้กับทุกๆคน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN Thai และสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรมาที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป และท่านเห็นว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรให้กับผู้อื่น ท่านสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อหรือถวายทรัพย์เข้ามา เพื่อให้เป็นพระพรกับคนอื่นๆ มากมายต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ